สวัสดีค่ะฉันชื่อเอเวอลีนอายุ สี่สิบสอง ปี เป็นแม่คนเป็นภรรยา และเป็นคนที่ไม่เคยคิดว่าจะสูญเสียความเป็นตัวเองไปอย่างเงียบงันและเจ็บปวดขนาดนี้เลยวันสบายๆที่ชายหาดกับลูกชายของฉันกลายเป็นทางเลือกที่ฉันไม่อาจย้อนกลับไปแก้ไขได้ยังไงกันนะความเหงาแปรเปลี่ยนไปเป็นบางอย่างที่คุณแทบจำไม่ได้เลยจนกระทั่งมันสายเกินไปได้ยังไงถ้าคุณเคยรู้สึกเหมือนเป็นคนไร้ตัวตน ถ้าคุณเคยสงสัยว่าหัวใจสามารถแตกสลายได้อย่างไร้เสียงอยู่กับฉันนะคะฟังเรื่องราวของฉันแล้ว บอกฉันทีว่าคุณเคยเผชิญกับขอบเขตทางอารมณ์ที่คุณไม่เคยเตรียมพร้อม อมรับมือมาก่อนหรือเปล่าแบ่งปันความคิดเห็นของคุณในคอมเมนต์นะคะฉันอยากฟังมุมมองของคุณจริงๆสองปีผ่านไปนับตั้งแต่วันที่ทุกอย่างในชีวิตของฉันเริ่มเปลี่ยนไปฉันคือเอเวอลีนอายุ สี่สิบสอง ปี เป็นภรรยาเป็นแม่คนและค่อยๆกลายเป็นผู้หญิงที่ลืมตัวตนของตัวเองไปการแต่งงานกับเดวิดสามีของฉันเคยเป็นความฝันแสนเรียบง่ายที่ฉันทนุถนอมหลังจากอยู่ด้วยกันมานานกว่า สิบห้า ปีเราสร้างบ้านที่แสนสงบและเลี้ยงลูกที่น่ารักสองคนลูกาสอายุ สิบหกปีและเอลล่าลูกสาวตัวน้อยที่เสียงหัวเราะของเธอเคยทำให้บ้านเต็มไปด้วยความสุขจากภายนอกทุกคนคงบอกว่าฉันมีทุกอย่างแต่มีบางช่องว่างที่ไม่อาจวัดได้ด้วยสายตาของคนอื่น เดวิดเริ่มยุ่งกับงานมากขึ้นเรื่อยๆทั้งประชุมเลิกดึกเดินทางไปทำงานต่างจังหวัดบ่อยๆคำขอโทษที่รีบร้อนในตอนแรกฉันปลอบใจตัวเองว่าเขาทำทุกอย่างเพื่อครอบครัวแต่เมื่อเวลาผ่านไปคำพูดเหล่านั้นก็ไม่สามารถปลอบประโลมความว่างเปล่าที่เพิ่มขึ้นในใจฉันได้อีกต่อไปมื้อเย็นมักขาดเดวิดไปเสมอเมื่อเขาอยู่เขาก็แค่รีบทานอาหารไปพร้อมกับคำถามขอไปทีทำการบ้านเสร็จหรือยังแม่มีไฟล์บินเช้าพรุ่งนี้ปลุกแม่ด้วยนะ ฉันกลายเป็นเงาที่เงียบงันคอยประคองครอบครัวที่แทบไม่รู้ว่าฉันอยู่ที่นั่นคืนแล้วคืนเล่าฉันนั่งคนเดียวในห้องรับแขกที่มืดมิดฟังเสียงนาฬิกาที่ดังติ๊กติ๊กถามตัวเองว่าเขายังมองเห็นฉันอยู่ไหมบางครั้งฉันเฝ้ามองเดวิดที่นอนหลับอยู่ข้างๆแสงไฟสลัวๆจากโคมไฟข้างเตียงส่องให้เห็นริ้วรอยเล็กๆรอบดวงตาของเขาเขาเปลี่ยนไปและบางทีฉันเองก็เปลี่ยนไปเช่นกันไม่มีใครยื่นมือออกไปสัมผัสไม่มีใครรับฟังหรือแม้แต่จะมองตากันเหมือนเมื่อก่อนฉันค่อยๆเรียนรู้ที่จะอดทนฉันยังคงยิ้มขณะไปส่งเอลล่าที่โรงเรียนฉันดูแลบ้านจนเอ เป็นนิสัยฉันยังคงคุยกับลูกาสในวันที่เขายอมเปิดใจแต่ข้างในตัวตนเล็กๆของฉันกำลังแตกสลายอย่างเงียบๆฉันเคยเชื่อว่าฉันแข็งแกร่งพอที่จะอยู่กับความเย็นชาแบบนั้นได้จนกระทั่งเช้าวันหนึ่งที่เดวิดรีบเก็บกระเป๋าเดินทางและทิ้งคำพูดเดิมๆไว้เบื้องหลังขอโทษนะที่ต้องไปทำงานด่วนกระทันหันและเหมือนเช่นเคยฉันก็ได้แต่พยักหน้าเงียบๆกลืนความขมขื่นที่แล่นขึ้นมาในลำคอ วันนั้นฉันตัดสินใจพาลูกัสไปเที่ยวชายหาดแผนเดิมที่ตั้งใจว่าจะไปกันทั้งครอบครัวตอนนี้เหลือแค่เราสองคนฉันคิดว่าสายลมทะเลและแสงแดดจะช่วยให้ฉันลืมความว่างเปล่าได้แต่ฉันคิดผิดมันอยู่ที่นั่นบนหาดทรายสีขาวภายใต้แสงอาทิตย์ที่ร้อนแรงที่ฉันเริ่มเผชิญหน้ากับรอยร้าวลึกในใจของตัวเองรอยร้าวที่ฉันแสร้งทำเป็นไม่เห็นมานานหลายปี เช้าวันนั้นท้องฟ้าแจ่มใสแปลกๆกระเป๋าเดินทางใบเล็กๆถูกเก็บไว้ในท้ายรถอย่างเรียบร้อยเอลล่าโบกมือลาฉันกับพี่ชายก่อนจะไปอยู่กับคุณยายเหลือแค่ฉันกับลูกัสการเที่ยวชายหาดที่ครั้งหนึ่งฉันเคยหวังว่าจะเป็นโอกาสที่จะทำให้ครอบครัวใกล้ชิดกันมากขึ้น แต่เดวิดก็ยังคงยุ่งเหมือนเคยเรายังไปกันอยู่ใช่ไหมครับแม่ลูกัสถามดวงตาของเขามีทั้งความคาดหวังและความลังเลฉันยิ้มออกมาซ่อนความเจ็บปวดที่แล่นขึ้นมาในอกแน่นอนจ้ะที่รักฉันพูดพลางแตะไหล่ลูกัสเบาๆตลอดทางที่ขับรถไปชายหาดลูกัสเอาแต่นั่งข้างฉันใส่หูฟังและมองออกไปนอกหน้าต่างใบหน้าของเขามีร่องรอยของความเป็นผู้ใหญ่ที่ฉันไม่เคยสังเกตมาก่อนตลอดหลายปีที่ผ่านมาฉันเอาแต่หมกมุ่นอยู่กับความกังวลเรื่องเดวิดยุ่งอยู่กับการอดทนต่อความว่างเปล่าที่เพิ่มขึ้นจนลืมไปว่าลูกชายตัวน้อยของฉันโตเร็วแค่ไหนมีความรู้สึกอึดอัดเล็กน้อยความไม่คุ้นเคยที่ค้างคาอยู่ระหว่างเราเหมือนกับว่าเราทั้งคู่กำลังพยายามรื้อฟื้นจังหวะเก่าๆของความเป็นแม่ลูกอย่างระมัดระวังฉันเหลือบมองลูกัสคลื่นความอ่อนโยนเอ่อล้นในอกลูกชายขอ องค์ฉันเขาโตขึ้นมากแล้ว ส่วนหนึ่งของฉันอยากจะทำลายความเงียบนี้อยากจะถามคำถามมากมายเกี่ยวกับโรงเรียนเกี่ยวกับเพื่อนๆเกี่ยวกับทุกสิ่งที่เขาเก็บไว้ในใจที่กำลังเติบโตแต่คำพูดกลับจุกอยู่ที่คอ เมื่อเราไปถึงชายหาดแสงแดดสีทองทอดยาวราวกับพรมที่ระยิบระยับไปทั่วผืนทรายลมทะเลพัดปะทะแก้มฉันกระซิบเบาๆว่าปล่อยวางเถอะลืมความเศร้าไปซะ ลูกัสรีบกางร่มชายหาดเล็กๆและปูผ้าเช็ดตัวบนผืนทรายฉันยิ้มให้เขาหัวใจเต็มไปด้วยความรักและความเสียใจที่ขมขื่นบางทีแค่วันนี้วันเดียวฉันจะยอมให้ตัวเองลืมทุกสิ่งไปฉันเอนตัวลงบนผ้าเช็ดตัวหลับตาลงและปล่อยให้แสงแดดอันอบอุ่นแผดเผาร่างกายที่อ่อนล้าของฉันเสียงหนึ่งกระซิบอยู่ในใจสนุกกับมันนะเอเวลีนแค่ครั้งนี้ครั้งเดียวลูคัสหย่อนตัวลงนั่งข้างๆเล่นทรายและบางครั้งก็แอบมองฉันระยะห่างระหว่างเราในตอนนั้นช่างน้อยนิดเหลือเกิน แต่ในบางแง่มุมก็ยังกว้างใหญ่เหลือเกินฉันเคยคิดว่าการเดินทางครั้งนี้เป็นเพียงการหลบหนีจากความเย็นชาของเดวิดแต่ฉันไม่รู้เลยว่าที่นี่ภายใต้แสงอาทิตย์อันเจิดจ้าและเสียงคลื่นที่ปลอบประโลมขอบเขตที่เปราะบางระหว่างความเหงาและความโหยหาที่เงียบงันจะเริ่มเลือนลางลง แสงอาทิตย์ยามบ่ายอ่อนลงย้อมหาดทรายให้เป็นสีทองอมน้ำผึ้งฉันค่อยๆพลิกตัวนอนคว่ำบนผ้าขนหนูผืนยาวสัมผัสได้ถึงลมทะเลที่พัดมาปะทะผิวลูกัสช่วยทาครีมกันแดดให้แม่หน่อยได้ไหมฉันพูดอย่างอ่อนโยนโดยไม่คิดอะไรเพียงเพราะรู้สึกว่าแผ่นหลังเริ่มจะไหม้และบนชายหาดอันกว้างใหญ่นี้ก็มีแค่เราสองคนลูกัสลูกชายวัยสิบหกปีที่มีดวงตาสีน้ำตาลเข้มและผมยุ่งๆอย่างเป็นธรรมชาติลังเลอยู่ครู่หนึ่งแล้วก็พยักหน้าได้ครับแม่เขาตอบเบาๆฉันนอนคว่ำหน้าลงดึงผมไปด้านข้างเผยให้เห็นแผ่นหลังเปล่าเปลือยต่อแสงแดดอันนุ่มนวลลูกัสหยิบครีมขึ้นมานิ้วมือที่ซุ่มซ่ามของเขาค่อยๆทาครีมบางๆลงบนไหล่ของฉันการเคลื่อนไหวครั้งแรกของเขานั้นช้าและระมัดระวังมากจนฉันอดที่จะหัวเราะเบาๆไม่ได้ลูกทาแรงกว่านี้หน่อยก็ได้นะฉันพูดให้ความมั่นใจด้วยน้ำเสียงที่ยังคงอ่อนโยนลูกัสยิ้มอย่างเขินๆแล้วทำตามมือของเขาอบอุ่นสั่นเล็กน้อยแต่ก็ระมัดระวังมากฉันหลับตาลงปล่อยให้ตัวเองผ่อนคลายไปกับความเอาใจใส่อันไร้เดียงสานั้นแล้วลูกัสก็ลังเลอย่างเงงเห็นได้ชัด เดว่าไม่คุ้นเคยและไม่แน่ใจว่าจะทาครีมกันแดดอย่างไรดีลูคัสทาครีมกันแดดบนไหล่ของฉันอย่างไม่คล่องแคล่วพยายามหลีกเลี่ยงการทาต่ำลงมามากนักเพื่อรักษาระยะห่างที่เขารู้ดีว่าควรทำฉันนิ่งไปชั่วขณะส่วนหนึ่งในใจของฉันกรีดร้องว่าหยุดนะเอเวอลีนแต่อีกส่วนหนึ่งซึ่งเป็นส่วนที่อ่อนแอที่ฉันซ่อนไว้มานานหลายปีกลับโหยหาความอ่อนโยนนั้นจนถึงที่สุด ลูคัสหยุดราวกับกำลังรอปฏิกิริยาฉันลืมตาขึ้นสบสายตากับเขาสายตาคู่นั้นไม่ใช่สายตาของเด็กชายตัวเล็กๆที่ต้องการการปกป้องอีกต่อไปแต่เป็นสายตาของเด็กชายที่กำลังใคร่ครวญและโหยหาความไว้วางใจฉันไม่ได้พูดอะไรและไม่ได้ลุกขึ้นเพียงแค่นอนนิ่งๆปล่อยให้ช่วงเวลานั้นค้างคาอยู่ระหว่างเราเปราะบางอันตรายและไม่มีชื่อลมทะเลยังคงพัดคลื่นยังคงซัดเข้าหาฝั่งเป็นจังหวะแต่ภายในตัวฉันรอยร้าวเล็กๆได้แตกออกกว้างและแม่คนนี้เอเวลีนภรรยาวัยสี่สิบสองปีของชายที่ไม่อยู่บ้านเป็นนิจได้ตระหนักว่าฉันกำลังยืนอยู่บนขอบเขตที่เปราะบางระหว่างความต้องการทางอารมณ์และความรับผิดชอบในฐานะคนในครอบครัวและจากจุดนี้ไปฉันรู้ว่าทุกสิ่งจะไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป เย็นวันนั้นบรรยากาศในบ้านเงียบสงบจนน่าอึดอัดลูกาสขึ้นไปบนห้องของเขาแต่หัวค่ำส่วนฉันก็เดินไปมาระหว่างห้องรับแขกกับห้องครัวไม่รู้ว่าจะทำอะไรดีนอกจากการล้างมือและทำความสะอาดซ้ำไปซ้ำมาฉันเอาแต่คิดถึงท่าทางที่ระมัดระวังของลูกาสความอ่อนโยนที่เงงักของเขามันเตือนให้ฉันรู้ว่าเราห่างเหินกันแค่ไหนทุกครั้งที่ฉันหลับตาฉันรู้สึกถึงฝ่ามือของเขาที่ทาครีมบนผิวของฉันได้อย่างชัดเจนราวกับเป็นรอยที่ลบไม่ออกฉันตำหนิตัวเองฉันบอกตัวเองว่ามันเป็นแค่อุบัติเหตุช่วงเวลาสั้นๆของความเหงาและความอ่อนล้าแต่ลึกๆในใจฉันรู้ว่าฉันไม่ได้ห้ามมัน เมื่อนาฬิกาบอกเวลาใกล้เที่ยงคืนฉันนั่งอยู่บนโซฟาแสงไฟสีเหลืองสลัวสลัวส่องเป็นเงาจางๆบนผนังที่เงียบงันฉันกำลังครุ่นคิดว่าจะทำอย่างไรดีเมื่อได้ยินเสียงฝีเท้าที่ย่องลงมาจากบันไดลูกาสในเสื้อยืดตัวหลวมๆและกางเกงวอร์มปรากฏตัวที่หน้าประตูแสงสลัวสลัวทำให้ใบหน้าของเขามีแสงและเงาอยู่ครึ่งหนึ่งยิ่งเน้นย้ำถึงความสับสนและความมุ่งมั่นที่ผสมปนเปกันแม่ยังไม่นอนอีกเหรอครับลูกาสกระซิบฉันสะดุ้งแม่นอนไม่หลับครับเขาลังเลที่จะเข้ามาใกล้แล้วนั่งลงห่างจากฉันเพียงเล็กน้อยไม่มีใครพูดอะไรอีกมีเพียงเสียงนาฬิกาที่ดังติ๊กๆอย่างสม่ำเสมอและลมหายใจแผ่วๆของราตรีฤดูใบไม้ผลิที่พัดเข้ามาจากนอกหน้าต่างเขามองมาที่ฉันสายตาของเขาไม่ใช่สายตาที่ไร้กังวลเหมือนเมื่อก่อนมันเป็นสายตาที่ค้นหาบางสิ่งบางอย่างที่ยิ่งใหญ่และซับซ้อนมากขึ้นฉันหันหน้าหนีกำมือแน่นลูกควรไปนอนได้แล้วนะลูกาสฉันพยายามทำให้เสียงตัวเองสงบแต่แทนที่จะลุกขึ้นเขากลับกระซิบแม่ก็รู้ใช่ไหมครับว่าวันนี้มีบางอย่างเปลี่ยนไป ฉันหลับตาลงแน่นอย่าถามอย่าให้แม่ต้องพูดมันออกมาแต่เขายังคงดื้อดึงทุกคำพูดนั้นระมัดระวังแต่เต็มไปด้วยความมุ่งมั่นผมไม่อยากให้แม่รู้สึกโดดเดี่ยวอีกต่อไปแล้วฉันลืมตาขึ้นและสบสายตานั้นสายตาที่ทำให้หัวใจของฉันบีบรัดด้วยความกลัวและความเปราะบางทางอารมณ์ที่รุนแรงจนฉันไม่เคยยอมรับกับตัวเองมาก่อนลูกาสปลอบโยนฉันอย่างเงียบๆนั่งอยู่ใกล้ๆและท่าทางเล็กๆนั้นก็เพียงพอที่จะทำให้เหตุผลทั้งหมดของฉันสั่นคลอนฉันช่างอ่อนแอและล้มเหลวเหลือเกินเราสบตากันอีกครู่หนึ่งจากนั้นฉันก็ลุกขึ้นยืนอย่างกระทันหัน เกือบจะวิ่งขึ้นไปบนบันไดราตรีสวัสดิ์นะลูกฉันพูดด้วยเสียงที่สั่นเครือไม่กล้าหันกลับไปมองข้างหลังฉันลูกาสไม่ได้พูดอะไรมีเพียงความเงียบความเงียบที่หนักอึ้งและแน่นหนาที่บ่งบอกว่าขอบเขตที่เปราะบางระหว่างเราได้แตกออกอีกครั้งหนึ่ง ฉันคิดว่านับจากนี้ไปทุกความเงียบและทุกการสบตาระหว่างเราจะเต็มไปด้วยความเจ็บปวดและความเข้าใจผิดที่ไม่ได้พูดออกมาเน้นย้ำถึงความโดดเดี่ยวร่วมกันของเราไม่ว่าจะเป็นเรื่องบังเอิญแค่ไหนมันก็มีพลังอันลึกซึ้งที่ฉันยากจะต้านทานได้ฉันปิดประตูและพิงกับบานไม้ที่เย็นเฉียบความมืดในห้องดูเหมือนจะหนาขึ้นโอบล้อมฉันไว้ด้วยความกังวลที่ไร้ชื่อฉันหอบหายใจเหมือนเพิ่งหนีจากบางสิ่งที่ยิ่งใหญ่กว่าตัวเองไม่มีใครเป็นเด็กเล็กๆในเรื่องนี้อีกต่อไปแล้วไม่ใช่ฉันไม่ใช่ลูกาสฉันทรุดตัวลงบนเตียงดวงตาเบิกกว้างในความมืด ทุกสิ่งที่ฉันเคยเชื่อมั่นทั้งเรื่องการแต่งงานหน้าที่ความเป็นแม่กำลังพังทลายลงในตัวฉันทีละน้อยปฏิสัมพันธ์ของเรากลายเป็นเรื่องยากและซับซ้อนทางอารมณ์เต็มไปด้วยความสับสนฉันหลับตาลงพยายามผลักความรู้สึกนั้นออกไปแต่ความทรงจำของบ่ายวันนั้นที่ชายหาดสัมผัสแรกที่เขินอายความห่วงใยที่จริงใจของลูกาสยังคงอยู่กับฉันเตือนให้ฉันรู้ว่าฉันโหยหาความสัมพันธ์ทางอารมณ์มากแค่ไหนทุกอย่างถาโถมเข้าใส่ฉันอย่างไม่ปราณี มีเสียงเคาะประตูเบาๆฉันไม่จำเป็นต้องลืมตาเพื่อรู้ว่าเป็นใครฉันนอนนิ่งๆแกล้งทำเป็นหลับหวังว่าลูกาสจะกลับไปแต่ประตูก็ดังเอียดเปิดออกและฉันได้ยินเสียงฝีเท้าเปล่าเปลือยเดินเข้ามาในห้องเตียงยุบลงเล็กน้อยเมื่อเขานั่งลงที่ขอบความเงียบปกคลุมเราอีกครั้งผลักดันให้ประสาทสัมผัสของฉันเข้าถึงขีดจำกัดแม่เสียงของลูกาสแหบพร่าราวกับว่าเขากำลังต่อสู้กับตัวเองฉันหันหน้าหนีด้วยความตื่นตระหนกดึงผ้าห่มขึ้นมาเป็นโล่ที่เปราะบางระหว่างเราลูกาสลูกต้องกลับไปที่ห้องฉันกระซิบด้วยเสียงที่สั่นและขาดห่อ วงแค่แป๊บเดียวเขากระซิบแทบจะอ้อนวอนขอแค่อยู่ตรงนี้ฉันส่ายหน้าน้ำตาไหลออกมาอย่างช่วยไม่ได้ไม่เราทำไม่ได้นี่มันผิดลูกาสนี่มันผิดแต่เขาสัมผัสฉันไม่ได้บังคับอะไรเขาแค่เอสนั่งอยู่ตรงนั้นเป็นเครื่องย้ำเตือนถึงความว่างเปล่าที่ฉันพยายามจะฝังกลบมาตลอดหลายปีที่ผ่านมาแม่รู้ไหมลูกาสพูดเบาๆเสียงของเขาสั่นเครือผมไม่เคยเห็นใครเศร้าเท่าแม่มาก่อนเลยฉันกำมือแน่นใต้ผ้าห่มอย่าพูดอีกเลยอย่ามองเห็นความเจ็บปวดที่แม่เองก็ไม่อยากยอมรับกับตัวเอง แม่ใช้ชีวิตทั้งหมดเพื่อคนอื่นลูกาสพูดต่อราวกับพูดกับตัวเองแต่เคยมีใครใช้ชีวิตเพื่อมองดูแม่บ้างไหมฉันร้องไห้ออกมาอย่างไม่อาจควบคุมได้สะอื้นจนห้องที่มืดมิดสั่นสะเทือนฉันเกลียดตัวเองที่อ่อนแอขนาดนี้เกลียดที่ส่วนหนึ่งในใจอยากจะยึดติดกับความอบอุ่นที่หายากนั้นลูกาสลูกต้องไปฉันสะอื้นได้โปรดเถอะเขาลุกขึ้นช้าๆราวกับว่าทุกก้าวมีน้ำหนักมากก่อนจะจากไปลูกัสหยุดอยู่ที่ประตูผมขอโทษนะเขาพูดที่ทำให้แม่รู้สึกผิดเพียงเพราะได้รับความรักประตูปิดลงข้างหลังเขาและอีกครั้งที่ฉันถูกทิ้งให้ อยู่คนเดียวในความมืดมิดเผชิญหน้ากับพายุที่รุนแรงที่สุดพายุภายในตัวฉันเอง เช้าวันรุ่งขึ้นแสงแดดส่องผ่านผ้าม่านเข้ามาแต่ฉันก็ยังไม่สามารถรวบรวมกำลังใจให้ลุกจากเตียงได้ฉันไม่ได้นอนทั้งคืนทุกอย่างภายในตัวฉันพันกันยุ่งเหยิงเหมือนปมเชือกที่แกะไม่ออกฉันได้ยินเสียงจานชามในครัวลูกาสเขากำลังทำอาหารเช้าราวกับว่าไม่มีอะไรเกิดขึ้นฉันนั่งขึ้นและซบใบหน้าลงในมือที่สั่นเทาเราจะกลับไปเป็นเหมือนเดิมได้อย่างไรฉันจะมองหน้าลูกาสได้อย่างไรมองหน้าเดวิดได้อย่างไรมองหน้าเอลล่าได้อย่างไรในเมื่อฉันได้ข้ามเส้นที่ไม่อาจย้อนกลับไปแล้ว ฉันบังคับตัวเองให้ลุกขึ้นทุกย่างก้าวรู้สึกเหมือนกำลังลากหินก้อนหนักๆไปด้วยในกระจกเงาฉันเห็นผู้หญิงอายุ สี่สิบสอง ปีแต่ดวงตาของเธอช่างหนักอึ้งราวกับต้องทนกับการรอคอยการเสียสละและสุดท้ายก็แตกสลายมาทั้งชีวิตฉันเดินไปที่ห้องครัวกลิ่นของขนมอบและกาแฟอบอวลไปทั่วลูกาสหันมาเมื่อเห็นฉันและส่งรอยยิ้มที่อ่อนโยนและอบอุ่นมาให้อ่อนโยนจนฉันต้องหันหน้าหนีเพื่อซ่อนความตื่นตระหนกที่แล่นเข้ามาในใจอรุณสวัสดิ์ครับแม่เขาพูดราวกับว่าเมื่อคืนไม่เคยเกิดขึ้นฉันกำแก้วกาแฟร้อนๆไว้ในมือแน่นราวกับมันเป็นสิ่งสุดท้าย ที่ยังคงอยู่อรุณสวัสดิ์ฉันตอบด้วยเสียงที่แผ่วเบาจนแทบไม่อาย เราทานอาหารเช้ากันอย่างเงียบๆทุกการเคลื่อนไหวทุกการแอบมองรู้สึกเหมือนถูกปกคลุมด้วยหนามแหลมที่ทิ่มแทงฉันลูกาสแตกต่างออกไปเขาสงบและอ่อนโยนราวกับว่าเขาไม่รู้สึกกลัวหรือเสียใจเลยนั่นทำให้ฉันยิ่งรู้สึกไม่สบายใจเข้าไปใหญ่เด็กหนุ่มคนหนึ่งจะสุขุมได้ขนาดนี้ได้อย่างไรหลังจากทำเรื่องผิดพลาดที่ฉันในฐานะผู้ใหญ่ยังคงทรมานตัวเองอยู่ไม่ หยุดหย่อนเมื่อฉันกำลังเก็บจานอาหารเช้าลูกาสก็ลุกขึ้นและเดินเข้ามาใกล้ความใกล้ชิดนั้นทำให้ฉันแข็งทื่ออยู่กับที่แม่ครับเขาพูดด้วยน้ำเสียงทุ้มนุ่มลึกที่ฉันไม่เคยได้ยินจากเขามาก่อนผมรู้ว่าแม่กลัวฉันกำจานในมือแน่นไม่นะลูกาสอย่าพูดเลยฉันกระซิบพร้อมกับส่ายหน้าเขาไม่ได้สัมผัสฉันแค่ยืนอยู่ตรงนั้นอย่างอดทนแต่แน่วแน่ผมแค่อยากให้แม่รู้ลูกาสพูดต่อดวงตาของเขาทะลุผ่านกำแพงทุกบานที่ฉันพยายามสร้างขึ้นมาผมจะไม่บังคับแม่ผมจะไม่ทำอะไรฉันหันหน้าหนีไม่สามารถทนสายตาคู่นั้นได้อีกต่อไปหัวใจของฉันแหลกสลายตลอดหลายปีที่ผ่านมาฉันโหยหาใครสักคนที่จะมองเห็นฉันจริงๆรับฟังฉันจริงๆสัมผัสฉันจริงๆไม่ใช่ในฐานะภรรยาที่สวยงามหรือแม่ที่สมบูรณ์แบบแต่ในฐานะตัวฉันเอง เอเวอลินคนที่กำลังพยายามค้นหาตัวเองอีกครั้งและราคาของการถูกมองเห็นนั้นมันเป็นภาระที่ฉันจะแบกรับได้หรือเปล่า ลูกไปเล่นข้างนอกดีกว่านะฉันพูดด้วยเสียงสั่นๆแม่จะได้เก็บกวาดลูคัสเงียบไปชั่วขณะแล้วก็พยักหน้าอย่างอ่อนโยนผมเข้าใจครับเขาพูดแล้วหันหลังเดินจากไปเมื่อร่างของเขาหายไปหลังประตูฉันก็ทรุดตัวลงบนโต๊ะที่เย็นเฉียบน้ำตาไหลออกมาอย่างเงียบๆฉันได้สูญเสียความสงบสุดท้ายที่เหลืออยู่ในตัวและฉันรู้ว่านับจากนี้ไปทุกๆวันจะไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป บ่ายวันนั้นบ้านทั้งหลังถูกปกคลุมด้วยความเงียบที่หนักอึ้งเดวิดยังคงยุ่งอยู่ที่ออฟฟิศเอลล่าไปบ้านเพื่อนเหลือเพียงฉันกับลูกาสต่างคนต่างอยู่กันคนละมุมราวกับคนแปลกหน้าที่ติดอยู่ในเรื่องราวที่ผิดเพี้ยนไปฉันพยายามทำตัวให้ยุ่งหวังว่าการเบี่ยงเบนความสนใจจะช่วยลบความตึงเครียดที่กัดกินภายในใจฉันออกไปฉันเช็ดโต๊ะจัดเรียงหนังสือใหม่แม้กระทั่งถอนวัชพืชในสวนแต่ไม่มีอะไรทำให้ฉันลืมสายตาที่ลูกาสมองมาที่ฉันเมื่อเช้านี้ได้เลย สายตาคู่นั้นมันไม่ใช่แค่ความโหยหาของวัยรุ่นแต่มีบางสิ่งที่ลึกซึ้งกว่านั้น ความไว้วางใจความเข้าใจและความเหงาที่สะท้อนกับของฉันเอง เมื่อพระอาทิตย์ลับขอบฟ้าบ้านทั้งหลังก็ดูเหมือนถูกเคลือบด้วยฝุ่นของสิ่งที่ไม่ได้พูดออกมาฉันกำลังง่วนอยู่ในห้องครัวกับอาหารเย็นที่ไม่มีใครขอเมื่อได้ยินเสียงฝีเท้าช้าๆเดินเข้ามาลูกาสฉันไม่ได้หันไปแต่ฉันรู้ว่าเขายืนอยู่ข้างหลังฉันใกล้เกินไปเข้มข้นเกินไปราวกับเปลวไฟที่ฉันไม่กล้าแตะต้องแต่ก็ไม่อาจถอยหนีได้ฉันสูดหายใจลึกๆเดี๋ยวเอลล่าก็จะกลับมาแล้วฉันพูดพยายามควบคุมเสียงให้สงบลูกาสไม่ได้พูดอะไรแต่ฉันรู้สึกได้ถึงลมหายใจอุ่นๆของเขาที่ปะทะกับต้นคอส่งความหนาวสั่นไปทั่วทั้งตัวผมรู้เขาต่อ ด้วยเสียงที่ทุ้มและแหบแห้งอย่างน่าประหลาดฉันหันกลับไปตั้งใจที่จะยุติเรื่องนี้ให้สิ้นสุดแต่เมื่อฉันเผชิญหน้ากับเขาทุกคำที่เตรียมไว้ก็มลายหายไปลูกาสจ้องมองมาที่ฉันโดยไม่มีอะไรปิดบังไม่มีความกลัวไม่มีความลังเลมีเพียงความจริงใจที่ดิบและน่าอึดอัด แม่ไม่ต้องแสร้งทำเป็นเข้มแข็งต่อหน้าผมหรอกเขาพูดช้าๆผมเห็นแม่ผมเห็นแม่มานานแล้วฉันถอยหลังไปหนึ่งก้าวลูกาสนี่มันผิดและทำไมแม่ไม่ผลักผมออกไปล่ะเขาถามไม่ได้กล่าวโทษแต่จริงใจจนเจ็บปวดฉันแข็งค้างไปคำถามนั้นบาดลึกเพราะฉันรู้คำตอบมันไม่ใช่ว่าฉันไม่มีเหตุผลมันไม่ใช่ว่าฉันไม่รู้ผิดชอบชั่วดีแต่มันเป็นเพราะฉันขาดการถูกมองเห็นอย่างแท้จริงการถูกรู้สึกถึงอย่างแท้จริงและการถูกรักในฐานะตัวฉันเองมานานมากแล้ว น้ำตาหยดหนึ่งไหลลงมาตามแก้มอย่างเงียบๆฉันยกมือขึ้นปิดหน้าราวกับว่าการซ่อนดวงตาจะซ่อนความรู้สึกผิดที่กำลังกลืนกินฉันไปทั้งตัวได้แต่ลูกาสก็ค่อยๆดึงมือฉันออกอย่าซ่อนอีกเลยเขาพูดกระซิบในห้องครัวเล็กๆภายใต้แสงที่จางลงยามพลบค่ำลูกัสยืนอยู่ข้างฉันอย่างเงียบๆการมีอยู่ของเขาเงียบแต่ก็ให้ความสบายให้ความอ่อนโยนที่ทำให้ฉันตัวสั่นฉันอยากจะผลักเขาออกไปฉันควรจะผลักเขาออกไปแต่ฉันกลับยืนแข็งทื่อไม่สามารถพูดถึงขอบเขตที่ฉันรู้ว่าจำเป็นต้องมีได้ฉันยืนอยู่ตรงนั้นด้วยความรู้สึกที่ลึกซึ้งตระหนักว่าเอ ราทั้งคู่โดดเดี่ยวแค่ไหนเหมือนคนกำลังจมน้ำที่คว้าได้เพียงแค่เชือกเส้นสุดท้ายในช่วงเวลานั้นทุกสิ่งที่ถูกต้องทุกสิ่งที่ฉันเคยเชื่อถือแตกสลายไปหมดสิ้นสิ่งที่เหลืออยู่มีเพียงคนสองคนที่เหงาและแตกสลายยืนอยู่ตรงนั้นอย่างมีความผูกพันทางอารมณ์จากความเหงาซึ่งกันและกันเราเข้าใจความเศร้าของกันและกันอย่างเงียบๆราวกับว่าโลกภายนอกไม่มีอะไรจะให้เราอีกแล้วฉันรู้ว่าตั้งแต่วินาทีนี้เป็นต้นไปลูกาสและฉันได้ตระหนักว่าความสัมพันธ์ของเราได้กลายเป็นเรื่องซับซ้อนในแบบที่ไม่มีใครตั้งใจ เช้าวันรุ่งขึ้นแสงแดดส่องท่วมผ่านหน้าต่างห้องครัวส่องให้เห็นเศษเสี้ยวที่เงียบงันภายในตัวฉันลูกัสลุกขึ้นแต่เช้าเขาไม่ได้พูดอะไรแค่ชงกาแฟให้ฉันหนึ่งแก้ววางไว้บนโต๊ะแล้วเดินจากไปราวกับกลัวว่าคำพูดใดๆจะยิ่งทำให้ช่องว่างที่เปราะบางระหว่างเราแตกออกมากขึ้นไปอีก ฉันนั่งอยู่ตรงนั้นเป็นเวลานานมองดูไอน้ำบางๆลอยขึ้นมาจากแก้วมีคำถามเดียวที่ดังก้องอยู่ในใจฉันทำอะไรลงไปความสัมพันธ์ของเราได้เปลี่ยนไปสูญเสียความเรียบง่ายที่เคยมีมันไม่ใช่ครอบครัวในความหมายที่แท้จริงอีกต่อไป เราได้ข้ามเส้นที่ไม่มีใครและไม่มีอะไรจะสามารถซ่อมแซมได้ ขณะที่ฉันนั่งเงียบๆเผชิญหน้ากับตัวเองประตูหน้าก็เปิดออกเดวิดกลับมาถึงบ้านแล้วฉันสะดุ้งตัวตรงราวกับอาชญากรที่ถูกจับได้คาหนังคาเขาเดวิดเดินเข้ามาใบหน้าของเขาดูเหนื่อยล้าเสื้อเชิ้ตของเขายังมีฝุ่นจากที่ทำงานอยู่สวัสดีที่รักเขาพูดตามปกติไม่รับรู้ถึงความหนักอึ้งที่น่าอึดอัดที่แผ่ซ่านไปทั่วบ้านอืมวันนี้ฉันยิ้มเป็นรอยยิ้มที่อ่อนแอและบิดเบี้ยวที่สุดในชีวิตของฉันสวัสดีลูคัสเดินลงมาจากบันไดและสายตาของเราก็สบกันเพียงชั่วครู่ไม่มีคำพูดไม่จำเป็นต้องมีทุกสิ่งที่เกิดขึ้นเมื่อคืนก่อนยังคงลอยอยู่ในอากาศหนักอึ้งดิบและเจ็บปวดเดวิดมองเราด้วยสีหน้าขมวดคิ้วเล็กน้อยราวกับรู้สึกถึงบางอย่างที่ผิดปกติแต่เขาก็ปัดมันทิ้งไปอย่างรวดเร็วเหมือนที่เคยทำมาตลอดไม่เคยเห็นไม่เคยถามคืนนี้อยากทานอะไรคะฉันถามด้วยเสียงที่สั่นเล็กน้อยคำถามเล็กน้อยเป็นความพยายามอย่างสิ้นหวังที่จะยึดติดกับสิ่งที่เรียกว่าปกติเดวิดหัวเราะเบาๆแล้วแต่คุณเลยเขาหัวเราะแล้วแต่ฉันเลยถ้าเขารู้ว่าฉันทำอะไรลงไปเพื่อที่จะได้รู้สึกถึงความชอบอีกครั้งเขายังจะพูดแบบนี้ได้ง่ายๆอยู่ไหม ลูคัสเดินออกไปข้างนอกอย่างเงียบๆโดยไม่ทานอาหารเช้าและไม่พูดอะไรสักคำฉันยืนอยู่ตรงนั้นระหว่างสามีที่ยังคงเชื่อว่าทุกอย่างเรียบร้อยดีกับความว่างเปล่าอันกว้างใหญ่ที่เพิ่มขึ้นในใจฉันได้สูญเสียทุกอย่างครอบครัวเกียรติยศและตัวฉันเองฉันอยากจะเชื่อว่าเวลาจะช่วยเยียวยาและบางสิ่งบางอย่างจะกลับไปเป็นเหมือนเดิมได้แต่ลึกๆในใจฉันรู้ว่าเป็นไปไม่ได้ลูคัสกับฉันได้ทำลายบางสิ่งที่ศักดิ์สิทธิ์และแม้ว่าเราจะไม่ได้สัมผัสกันอีกรอยร้าวก็จะยังคงอยู่ไม่สามารถซ่อมแซมได้ลบไม่ออกทุกครั้งที่ฉันมองเดวิดและเอ ล่าฉันจะจำได้ทุกครั้งที่ลูคัสเดินผ่านฉันในโถงทางเดินฉันจะจำได้ทุกคืนที่นอนข้างสามีที่ไม่ได้สัมผัสจิตวิญญาณของฉันอีกต่อไปฉันก็จะจำได้และในห้วงความเจ็บปวดนั้นฉันตระหนักว่าบางครั้งการทรยศที่ยิ่งใหญ่ที่สุดไม่ใช่การทรยศต่อคนอื่นแต่เป็นการทรยศต่อหัวใจของตัวเอง ฉันเคยคิดว่าความผิดพลาดที่ยิ่งใหญ่มาจากการตัดสินใจที่หุนหันพลันแล่นจากช่วงเวลาที่สูญเสียการควบคุมแต่ไม่ใช่บางครั้งสิ่งที่แย่ที่สุดเริ่มต้นขึ้นจากความเงียบจากพื้นที่ว่างเปล่าเล็กๆที่ไม่มีใครสนใจจะเติมเต็มจากการรอคอยที่ไม่สิ้นสุดสำหรับสายตาที่รับฟังอย่างแท้จริงสัมผัสที่ปลอบโยนอย่างแท้จริงฉันไม่ได้กำลังมองหาการให้อภัยฉันไม่ได้หวังว่าจะได้รับความเข้าใจฉันแค่รู้ว่าตั้งแต่วินาทีที่เราหันหลังให้กันอย่างเงียบๆตั้งแต่ไม่มีใครมองเห็นอีกฝ่ายอย่างแท้จริงโศกนาฏกรรมก็ได้เริ่มต้นขึ้นอย่างเงียบๆและมีความผิดพลาดที่ไม่อาจย้อนกลับไปแก้ไขได้เราทำได้เพียงแค่ใช้ชีวิตอยู่กับมันด้วยความเสียใจที่เงียบงันไปตลอดชีวิตที่เหลือของเรา คุณคิดอย่างไรกับเรื่องราวนี้ คุณเคยรู้สึกว่าตัวเองค่อยๆจางหายไปในชีวิตของคุณเองไหม ถ้าคุณอยู่ในสถานการณ์นั้น คุณจะเลือกที่จะอดทนอย่างเงียบๆ หรือจะกล้าเปลี่ยนแปลงก่อนที่ทุกอย่างจะสายเกินไปได้โปรดแบ่งปันความคิดเห็นของคุณในคอมเมนต์นะคะ